เส้นประตูขึ้นมาตรงกลาง ลูกนี้มาเลยครับลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห
เจ๊ง
ทีเด็ดของหวานเย็นมาแล้วครับลูกนี้ มาแล้วเป็นลูกที่อันตรายมากดูเลยนะครับลูกนี้ เบอร์ 10ซัดไปแล้วเป็นประตูที่ 10นะครับ นำไปดาวซันโวอยู่ตอนนี้ แก้คืนแล้วโอ้ย คัตเตอร์บอกว่าจะเอาคืนภายในคำขวัญนะครับ แต่เสียเสาไปนิดเดียว หวานเย็นมีทีเด็ดตรงนี้นะครับสวนกลับเร็วเล่นบอลสวยงาม
มาหัวเลี่ยมขายเก็บเขาเตะวะ
ลูกสายล่างก็ไม่ยอมเอาครับขึ้นมาสวยงามครับ โอ้โห ยอมมาสกัดไว้ได้ทันนะครับช่วยชีวิตของทีมไปอีกครั้งหนึ่ง โจครับโจเบอร์ 3ปาดกลางทางกลับซ้ายคัตเตอร์ทำโอ้โหคัตเตอร์หลอกตัวเองนะครับ ไม่มีใครหลอกหลอกตัวเอง คัตเตอร์ว่าไม่มีใครหลอกหลอกตัวเองก็ได้นะครับเก่งขึ้นมาอีกครั้งครับเบอร์ 10ปาดมาโอ้โหเบอร์ 14ทิมไว้ทิม คนไหนเนาะผู้สาวเนี่ยไปกินกันเหรอ
ดูนะครับกรรมการซื่อบื้อครับ
เอาละครับหวานเย็นเริ่มผ่อนเกมลงมา ลูกไซล่าว่าไง ลูกไซล่าแพ้ไม่ได้นะวันนี้แพ้ตกรอบนะครับ ตอนนี้ ลูกไซล่าเนี่ยแพ้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับต้องชนะอย่างเดียวแต่ว่าโดนนำไปแล้วแต่ยังไม่จบ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะโจ้ว่าไงโอ้ โจ้เนี่ยพยายามลุยขึ้นไปแต่ว่าไม่ผ่านกองหลังของหวานเย็นนะครับ วางหลัง3ตัว
มาหาลูกกูซ้ำนี่ละ
วางบนเส้น4 วินาทีนะครับ วางนิ่งๆบนเส้นพร้อมเล่นภายใน4 วินาที ฝ่ายตรงข้ามถอย5 เมตรนะครับในการเริ่มเล่นทางด้านขวาอัพขึ้นมาลูกนี้ เอาละครับคัตเตอร์ว่าไงคัตเตอร์หลอกล่อหลอกล้อมอยู่ เก่งเข้าไปแล้วเปิดเข้าไปไม่ผ่านเบอร์ 11เก่งสกัดออกหลังไปลูกนี้ได้เตะมุม